กายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลฉลองครบรอบ6ทศวรรษจัดประชุมวิชาการระดับสากลพร้อมนิทรรศการและบรรยายพิเศษจากผู้เชี่ยวชาญทั้งไทยและต่างประเทศเน้นบทบาทกายภาพบำบัดต่อการพัฒนาที่ยั่งยืนและการส่งเสริมสุขภาวะของสังคมพร้อมเปิดนวัตกรรมแอปและเทคโนโลยีทันสมัยในสายวิชาชีพหวังสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสุขภาพประชาชนค่ะต้องบอกว่าการสร้าง นักกายภาพบำบัดนะคะผ่านคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยในช่วง60ปีผ่านมาเราเห็นได้เลยค่ะว่าสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของกระทรวงอวค่ะเรียนดีมีความสุขมีรายได้นะคะเพราะฉะน,นว่าตั้งแต่เริ่มการเรียนเลยนะคะก็ผสมผสานภาคทฤษฎีบวกการปฏิบัติจริงในโรงพยาบาลนั้นคือเรียนดีมีความสุขค่ะการที่ได้ฟื้นฟูผู้ป่วยให้เขาเดินได้เนี่ย ได้รอยยิ้มทั้งผู้ให้และก็ผู้รับนะคะส่วนเรื่องของรายได้นะคะหลังจากจบแล้วมั่นใจเลยคะ่ะว่าเป็นความต้องการของตลาดที่สูงมากฉะนั้นสอดคล้องเป็นตัวอย่างอันดีกับวิสัยทัศน์ของกระทรวงอาวาที่นําโดยท่านนาำกรีสุมาพอิสฐพักดีนะคะฉะนั้นปัจจุบันค่ะประเทศไทยยังขาดแคลนนักกายภาพบําบัดเจตนด้ว่าสัดส่วนของนักกายภาพบาบัดต,ต่อประชากรของประเทศไทยเนี่ยยังอยู่ในหนึ่งต่อ 4,000กว่านะคะของประชากรทั้งหมดในขณะเดียวกันในประเทศที่เขาพัฒนาแล้วประมาณ1ต่อ2 0 0 0ฉะนั้นความท้าทายของกระทรวงอวนั้นคือการเร่งผลิตบัณฑิตค่ะนักกายภาพบำบัดน,นะคะแล้วก็ทางกระทรวงอว์เองนะคะก็ยังมุ่งเน้นในเรื่องของผลงานทางด้านงานวิจัยนวัตกรรมเทคโนโลยีเช่นการนำเอาเอค่ะมาดูว่า วิเคราะห์การเคลื่อนไหวความผิดปกติของผู้ป่วยได้ด้วยนะคะแล้วการสร้างอุปกรณ์การฟื้นฟูต่างๆสําหรับผู้ป่วยค่ะแล้วก็ในเรื่องของแผนรองรับในสังคมผู้สูงอายุในอนาคตประเทศไทยถือว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบสมบูรณ์แบบแล้วนะคะฉะนั้นอันแรกเลยที่สอดคล้องกับงานในวันนี้นั่นคือผลิตบัณฑิตค่ะที่ยังเป็นความต้องการก็ดูความพร้อมของมหาวิทยาลัยนะคะ ที่มาจากหลากหลายพื้นที่แล้วก็กระทรวงอวพร้อมที่จะสนับสนุน,นะคะ่ะทุนการศึกษาสําหรับนักศึกษาที่ขาดแคลนทุทัพย์นะคะนอกจากผลิตบัณฑิตแล้วเนี่ยดูหลักสูตรอีกค่ะหลักสูตรอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุจ e เรีย r ริ p ฟิ s ิโอท e รปีนะคะซึ่งเน้นในเรื่องของการครอบคุมไม่ว่าจะเป็น การป้องกันการล้มนะคะการฟื้นฟูหลังเจ็บป่วยแล้วก็ที่สําคัญอย่างยิ่งคือการดูแลจิตใจฉะนั้นบัณฑิตสักคนหนึ่งที่เราสร้างออกมาเนี่ยต้องมีครบวงจรนะคะสุขภาวะทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยีค่ะตะ่กี้เราฟังท่านอาจารย์ปิยะสกรลเรื่องของเทเลเมีดิซินการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยนวัตรกรรมเข้ามาช่วยนะคะในการสื่อสารน่กจาคนนั้นจะอยู่ที่บ้านก็สามารถสื่อสารกับนักกายภาพบําบัดได้นะคะ รวมทั้งเครือข่ายในชุมชนค่ะดิฉันอยู่กระทรวงสาธารณสุขมาก่อนรู้ว่าเรามีอสอมอนะคะอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านนะคะทั่วประเทศไทยเป็นล้านคนถ้าเริยมมีการอบรมขั้นพื้นฐานให้กับอสอมอเหล่านี้ก็สามารถดูแลประชาชนในการออกกาลังกายให้ถูกต้องนะคะในการฟื้นฟูได้ค่ะฉะนั้นนักกายภาพบาบัดนะคะไม่ใช่แค่อาชีพค่ะแต่เป็นผู้ที่จะ นำไปสู่ฟื้นฟูคุณภาพชีวิตยืดอายุของคนไทยได้อีกด้วยนะคะในเฉพาะอย่างยิ่งสังคมผู้สูงอายุที่ต้องอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีแล้วก็เป้าหมายสุดท้ายนั่นคือสร้างสังคมที่ทุกช่วงวัยอยู่ได้อย่างมีความสุขค่ะโดย <c oughs> โดยส่วนตัวนะครับผมเป็นหมอออโทนะครับซึ่งได้เห็นการพัฒนาหรือความเจริญก้าวหน้าจากตั้งแต่เป็นโรงเรียนกายภาพบาบัดจนเป็นคณะนะครับ คณะกายภาพบำบัดผมอยากเรียนอย่างนี้นะครับว่าแม้นว่าโลกจะมีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับมีลักษณะของเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทในการดำเนินชีวิตมีลักษณะของการคอนเวิร์ตข้อมูลต่างๆให้เป็นไทเซชันหรือว่าเป็นข้อมูลดิจิตอลแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งวงการแพทย์นะครับก็คือ Human Touch human Touch ซึ่งลักษณะของเทคโนโลยีไม่สามารถ Replace ได้นะครับ กายภาพบำบัดโดยชื่อก็มีลักษณะของฟิสิก a l เท e ราปีแล้วนั่นก็จะเกี่ยวข้องกับ h ฮิวแมน u c h ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นวิชาชีพที่ผมยืนยันว่า AI หรือ Automation ไม่สาม,มารถดิฟเฟนท์ m ิ n แมน c ัชได้แล้วก็สิ่งที่ทางพนักกายภาพบำบัดได้ดำเนินการมาโดยตลอดนอกเหนือจากการ Acquire แอ w l e d โนหรือว่าการสร้างนวัตกรรมหรือว่าการสะสมความรู้และก็รวบรวมนวัตกรรมต่างๆเพื่อประยุกต์ใช้นะครับ Human ้นท์ก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางโรงเรียนหรือว่าคณะกายภาพบำบัดต,ตัวอาจารย์ได้ถ่ายทอดกับลูกศิษย์ทิกมาที่จะออกไปปฏิบัติงานซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นอะไรที่ยั่งยืนไม่สามารถอีเทอรได้โดยออโตเมชันหรือว่าเทคโนโลยีสางๆนอกเหนือจากนั้นผมอยากกลาเรียนน,นี้นะครับว่าโดยที่ตัวเองได้มีโอกาสเป็นคณะบดีบัณฑิตวิไลในช่วงเปลี่ยนผ่านของการกาเนิดคณะกายภาพบําบัดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็เป็นส่วนหนึ่งของกรรมการบอร์ดที่ช่วยพิจารณาให้การเป็นคณะกายภาพบำบัดได้มีหลักสูตรในการผลิตให้มีคุณภาพและก็มีลักษณะความก้าวหน้า,าเป็นที่นิยมหรือว่าเป็นที่อยอมรับในระดับสากลนะครับโดยส่วนตัวหลังจากที่มาดําเนินภารากิจในตําแหน่งของอธิการบดีผมยืนยันว่าคณะกายภาพบาบัดได้ดําเนินกิจกรรมต่างๆที่สอดคล้องกับ DNA พอหมหาลัยมิโดนซึ่งมี3ประการที่สําคัญนะครับสประการที่สําคัญก็คืออันที่1นึ่งซีโร่วันคือสร้างสิ่งที่ไม่เคยปรากฏให้เป็นที่ประจักษ์มหาลัยมิโดนมีลักษณะของการกําเนิดโรงเรียนแพทย์แห่งแรกคณะแพทย์แห่งแรกคณะเทคนิคการแพทย์แห่งแรกและคณะกายภาพบําบัดก็เป็นคณะกายภาพบําบัดแห่งแรกของประเทศไทยนี่คือซีโร่ทวันเป็น DNA ที่สําคัญอันที่หนึ่ง ของมาไลัยไม่โดนซึ่งได้มีการดำเนินการตั้งแต่ต่อกำเนิดคณะแพทย์สีราชมาแล้วตั้งแต่ตอนสมัยรัชกาลที่5นะครับอันนี้ก็อยากเรียนรวมทั้งโรงพยาบาลสีราชซึ่งเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของประเทศไทย DNA ประการที่2นะครับหลังจากซีโรทูวันแล้วนะครับ DNA ที่2ซึ่งตามรอยของสมเด็จพระราชาุิีก็คือ f อร m ม n e to many จากหนึ่งไปหลากหลายซึ่งท่านได้มีลักษณะของตำรับที่กล่าวไว้ติดไว้อยู่ที่รั้วมหาลัยนะครับ True success is not in the learning but in its application to the benefits of mankind ซึ่งนั่นหมายความว่าหลังจากที่เรามีความรู้เราได้ประยุกต์ใช้ความรู้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับผู้คนหลากหลายมากมาย from one to many นี่คือในยะ ประการที่2ของเอนของมาลายไม่โดนและในยะอันที่3ซึ่งผมเน้นย้ำเสมอนะครับซึ่งเป็นโลโก้ของมาลายคือ from many to infinity จากหลากหลายสู่อนันต์ซึ่งมาจากคำขวัญของมาลายไม่โดนอันที่ได้มีอยู่ในโลโก้ของมาลายอัตนังอุป,ปมากรเรจงปฏิบัติต่อผู้อื่นเหมือนอย่างที่ท่านปราถนาที่จะให้ผู้อื่น ปฏิบัติต่อท่านซึ่งผมเชื่อว่า DNA ของคนในมาลายมิโดนได้ปฏิบัติต่อคนในสังคมต่อผู้อื่นที่เข้ามาร่วมในการรับบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์ไม่ว่าจะเป็นพยาบาลไม่ว่าเป็นนักกายภาพบําบัดไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการแพทย์และบุคลากรอื่นๆในสายอา,อาชีพทางด้านการแพทย์ผมยืนยนันว่าพวกเราชาวมิโดนและผลผลิตจากมาลัยมิโดนได้มี DNA เกิดขึ้นในตัวทั้ง3ประการทั้ง3ามในยะ 1. คือสร้างสิ่งที่ไม่เคยปรากฏให้เป็นที่ประจักษ์ from zero to one 2. จาก from one to many หลังจากที่ตัวเองมีความรู้ความเข้าใจได้ประยุกต์ความรู้ความเข้าใจเหล่านั้นสู่การปฏิบัติให้เกิดประโยชน์กับคนหมู่มากและ 3. คืออัตนางอุปารามงทะเรที่เป็น DNA อันสุดท้ายที่ ตามนัยะของสมเด็จพระราชิดนะครับว่าเราจะปฏิบัติต่อผู้อื่นโดยไม่จำกัดเป็นอนันต์เป็นอินฟินิตี้ฟอร์มเมนี่ทูอินฟินิตี้นั่นหมายความว่าผลผลิตของคนที่จบจากมาลายมิโดนจะทำประโยชน์ให้กับหมู่มวลมนุษยชาติเป็นอนันต์ไม่มีที่จำกัดครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นตัวอย่างอันดีที่เราจะได้ แสดงให้เห็นในชุมชนและในประเทศไทยให้เป็นที่ประจักษ์นะครับว่าคณะกายภาพบำบัดในช่วง60ปีที่ผ่านมาได้เติบใหญ่จนกระทั่งเป็นที่ยอมรับได้สร้างคุณูปการต่อสังคมทั้งชุมชนและก็พื้นที่และก็สังคมไทยและก็สังคมโลกอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของมาลัยไม่ดอนด้วย DNA ทั้งสาประกาศขอบคุณครับ ในนามของคณะบดีแต่มันไม่ใช่วันที่ครบรอบ60ปีค่ะมันเป็น DNA ที่ถ้าจบเลื่อนลงไปแล้วเรามีอีกจุดกำเนิดจากความเป็นมหิดลนะคะก็ยังเป็นสิทธิ์เก่าเป็นอาจารย์เป็นคณะบดีก็คือผู้บ,บ่มเพาะ นักวิชาชีพนักกายภาพบำบัดนักกิจกรรมบำบัดอย่างที่ท่านที่ผู้สืได้ได้กล่าวแล้วนะคะทุกวันนี้นักกายภาพบำบัดเป็นที่ต้องการของสังคมไทยนะคะคณะมีความมุ่งมั่นที่จะผลิตบัณฑิตนักวิชาชีพพนักกายภาพบำบัดน,นักกิจกรรมบำบัดเพื่อตอบสนองความต้องการของสังคมไทยแต่ไม่เพียงเท่านั้นค่ะคณะเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะดูแลประชาชนทั้งโลกใบน,นี้ค่ะ คือประชาชนไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลกนี้สามารถเข้าถึงการกรับบริการที่มีคุณภาพอย่างดีนะคะจากคณะกายภาพบำบัดอันนั้นเป็นความมุ่งมั่มนเป็นวิสัยทัศน์ที่เราจะนำพานักวิชาชีพของเรานะดูแลประชาชนนะคะไม่เพียงแต่นักกายภาพบำบัดเรายังมีนักกิจกรรมบำบัดซึ่งช่วยดูแลให้ครบทุกมิติของการมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ในแง่ของตัวเองที่เป็นอาจารย์เนี่ยเรามีหน้าที่ที่จะบ่มเพาะอาจารย์ผู้ไปเปิดสถาบันที่จะผลิตบัณฑิตเพิ่มขึ้นมาทุกวันนี้มีทั้งหมด17สถาบันนะคะซึ่งไม่เพียงพอเลยเพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่เป็น Training for the trainer ผลิตคณาจารย์ให้กับสังคมไทยและสังคมโลกเหมือนกันเรามีหลักสูตรนานาชาติที่ดูแลประเทศแถวเซาท์อีส t เอเชีย เราช่วยเหลือทั้งประเทศเยกตัวอย่างนะคะอินโดนีเซียฟิลิปปินส์มาเลเซียสิงคโปร์เวียดนามกัมพูชาเนปาลเป็นต้นนะคะดังนั้นเราคือผู้ดูแลให้ผลิตนักวิชาชีพนักกายภาพบำบัดนักกิรราบำบัดไปเซิร์ฟกับสังคมโลกนะคะ60ปีนะคะอย่างที่ท่านอธิการบัรจงได้เคยกล่าว60ปีคือจุดเปลี่ยนผ่านเท่านั้น มันคือการเปลี่ยนก้าวเดินไปข้างหน้านะคะคณะกายภาพบำบัดพบกับความท้าทายซึ่งปัจจุบันมีทั้งวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจวิกฤตทางด้านภัยธรรมชาติวิกฤตทางด้านผู้แข่งเรื่องของการอพยพแต่เราใช้วิกฤตเหล่านี้เป็นโอกาสในการยกระดับของคณะกายภาพบาบัด เพื่อมุ่งสูก่การพัฒนาคุณภาพสร้างคุณภาพชีวิตให้กับสังคมอย่างยั่งยืนอย่างที่ดีนันเองอย่างที่ท่านิการได้กล่าวนะคะเราดูแลคนด้วยค่านิยมองค์กร PTMU ใส่ใจคนมุ่งผลเปลี่ยนแปลงแสดงศักยภาพมหาศาลทุ่งทยานสู่สากลอุณุณค่ะของงานกนารแพทย์นะครับคิดว่าในอดีตเราอาจจะไม่รู้จักศักยภาพมากนะัก ปับันเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและข,ข้อสำคัญสำหรับในอนาคตน,น,นะครับเพราะว่างานกายภาพบำบัดเนี่ยสามารถที่จะทําได้ทุกอย่างครับในเรื่องอยกตัวอย่างในสังคมผู้สูงอายุครับเราจะป้องกันยังไงนะครับให้ผู้มีอายุทั้งตกล้มนะครับสามารถดูแลสุขภาพให้การมีแข็งแรงนะครับเวลาที่เราป่วยเป็นโรคนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคที่เก็บป่วยฉุกเฉินนะครับหรือว่าลายตีปนะอุบัติเหตุต่างๆเราก็สามารถรักษาได้อันที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่าในปัจจุบันเนี่ย โรค NCD นะครับมีเยอะขึ้นและโรคที่สำคัญห,หลายๆประการที่อย<ๆ>่างโรคสโตรกนะครับเื่อเกี่ยวกับกคาวุู้สภาพเนี่ย ถ้าเราไม่รับการดูแลอย่างสั่งพ่วงที่ครับหรือว่าการดูแลระยะกลางหรือว่า i n t e r m e ด i a t e care เนี่ยจะต้องดูแลต่อเนื่องระยะเวลา6เดือนครับซึ่งตรงนี้ถ้าเราสามารถเปลี่ยนจากคนติดบ้างติดเตียงนะครับเป็นนรูปสภาพสามารถมาช่วยเหลือดูแลตัวเองได้สามารถเดินได้ดูแลตัวเองได้สามารถดูแลครอบครัวและทำงานได้นาะพอดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ปวาร้าวทำดังนั้นเนี่ยในไปผ่าอัมบัตรเนี่ยก็มีความสําคัญเป็นวิชาชีพหนึ่งทีความสําคัญในเรืบองการแพทย์ระดับสุง ที่จะทําให้เกิดความยั่งยืนครับทำให้ประชาชนเนี่ยการรัาดูแลตัวเองได้ดีขึ้นในอายุที่ยืนขึ้นเลยคร,ครับในฐานะที่เป็นคณะบีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพ,พยาบาลมหาวิทยาลัยนิดนแลแต่ครับผมเองเป็นหมอกระดูกผ่าตัดกระดูกมาโดยตลอดครับวิชาชีพกายภาพบ,บัตรคือเป็นวิชาชีพที่สําคัญที่ช่วยทําให้คุณภาพชีวิตของคนจํานวนมากดีกขึ้นและแน่นอนที่สุด สิ่งที่เราต้องการก็คือการป้องกันส่งเสริมและแน่นอนถ้าจําเป็นต้องรักษาหรือการทําการฟื้นฟูนั้นนั้นกายภาพบัตรนั้นถือเป็นสิ่งที่สําคัญที่เราจะต้องนํามาใช้แล้วก็ปัจจุบันนี้เราไม่สามารถที่จะทํางานด้วยตัวเองเราครับเราต้องทํางานข้ามศาส์าะฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่าทั้งกายภาพบัตรเองคณะแพทย์เองรวมถึงวิศวกรรมเองนะครับหลายศาสตร์ต่างๆสามารถที่จะบูรณาการกันเพื่อที่จะสามารถหาองค์ความรู้ใหม่รวมถึงนวัตกรรมใหม่ ไปช่วยเหลือผู้ป่วยจำนวนมากโดยเฉพาะสังคมปัจจุบันคือสังคมผู้สูงอายุที่มีผลกระทบจากปัญหาเรื่องของ NCD เรื่องของโรคมะเร็งและเรื่องพันธุกรรมหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ผมเชื่อมั่นครับว่าการที่เราทางานเพื่อสร้างเครือข่ายร่วมกันทางหน่วยงานของภาครัฐโดยมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวข้องภาคเอกชนและก็มีการยอมรับในสิ่งที่สังคมและประชาชนที่เข้ามาช่วยเหลือตรงจุดนี้ก็จะช่วยทําให้สิ่งที่เรา ทำในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยไม่ดอนก็คือสิ่งที่สมเด็จพระมหาชนกสอนเราเสมอว่าการนําความรู้ไปประยุกต์ใช้แก่มวลมนุษยช,ชาติก็จะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งกับสังคมไทยและสังคมบนโลกนี้ครับในขณะนี้ก็ได้มีทางสภาวิชาชีพข,ของทางแก่ภาพบัดเองก็จะหาทางที่จะเพิ่มจำนวนคนในขณะนี้แต่ด้วยมาตรฐานด้วยคุณภาพของการศึกษาซึ่งมีความจําเป็นที่จะต้องให้แต่ละมหาวิทยาลัยสามารถที่จะแสดงว่ามีมาตรฐานที่เพียงพอ พราะสิ่งนี้มันจะมีผลไปผลผลประโยชน์กับทางประชาชนและสังคมโดยเฉพาะในเรื่องของความปลอดภัยผมเชื่อมั่นว่านในขณะน,นี้ทางกระทรวงอ,อวอเองแล้วก็ทางคณะกรรมการสมามอะไรที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็จะหาทางในการเพิ่มเพิ่มจํานวนนักกายภาพบําบัดให้มีมากขึ้นครับเพร o ะว่า the things we know is as we get older we often require some support to get out and about we've lost our muscle we've lost confidence we're worried about falling over So, the involvement of physical therapy means that we can regain some of those skills that we might have lost, cope better with our medical conditions, but also it allows us to still remain socially engaged. But we need that behavioural support and the, the specialist support that physiotherapy can give us. Because often we have medical, many medical conditions, we're worried, we have barriers to movement, we're, we're concerned about what might happen if we go out and fall. And so we need that extra support that physical therapy can give us to allow us to enjoy life and do the things we need to be able to do when we want to do them. And really it's physical therapy that allows that social engagement and that engagement in physical activity. <coughs> บำบัดนะของมาคุกมครนะครับที่สมัยก่อนที่คณะแพทยศาสตร์กีฬาพิบาะครับก็ตอนนี้ได้เติบโตแล้วก็เป็นน่าจะเป็นโมเดลนะครับนพทย์ศาสตนแรกของประเทศไทยและทําให้เกิดคุณภาพบำบัดที่ไรไหลา่มหาลัยพื้นที่ว่าตรงนี้เนี่ยก็อยากให้ทางคุณภาพเนี่ยเป็นโมเดลต่อไปนะครับแล้วก็ทําให้มีทั้งคุณภาพมีทั้งมาตรฐานที่หคักาก็สามารถดูแลประชาชนตั้งแต่การไม่ให้ป่วยไม่ให้เจ็บสส่งเริมป้องกันเวลาเจ็บป่วยแล้วก็สามารถดูแลได้ในอนะครับ ประชาชนยังไม่เข้าใจว่านักกายภาพตอนนี้เขาจะถูกจัดส่งไปไปอยู่ตามหน่วยงานอะไรนะครับครับคือเรียนทราบครับก็ได้มีการร่วมกับก ah ายภาพบัตรมาเมื่กี่สิบปีที่แล้วสมัยก่อนเลยเนี่ยเราไม่ไม่เคยเห็นนักกายภาพบัตรในโรงพยาบาลเ,เล็กๆเลยมีโรงพยาบาลใหญ่ๆเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะสาขแผนอสังวีดิบเริ่มต้นในกรารจัดการแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ขยายผลไปในพื้น,นที่ของโรงพยาบาลขนาดใหญ่ในจังหวัดต่างๆและตอนนี้ในทั่วประเทศในกระทรวงสาธเทพฯเนี่ยมีนักกายภาพบัตรอย่างน้อยหนึ่งถึงสองคนในแต่ละโรงพยาบาลบางโรงพยาบาลก็มีเป็นสิบคนแล้ว แต่ตอนนี้เรามีแนวทางว่าเราจะทาทั้งในโรงพยาบาลแล้วก็ทาทั้งในชุมชนในพื้นที่แม้กระทั่งที่บา้านเราคิดว่าเรื่องนี้ก็คงจะต้องหาดูจภาพมาตรฐานและปริมาณให้เพียงพอในหลับสูตนะมีความชื่นชมแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคณะกายภาพบัตรครับ,บาารเชไมมดนที่เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยที่เป็นปัญญาของแผ่นดินแลวผมเชื่อมั่นว่าความตั้งใจของครูทีอาจารยาและบุคลากรที่เกี่ยวข้องมาตลอด60ปีได้สร้างรากฐานที่สำคัญ ที่จะสามารถสร้างบัณฑิตที่ออกไปให้บริการทางด้านการแพทย์ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับแพทย์และบุคลากทางการแพทย์ที่สำคัญเพื่อให้คุณภาพชีวิตของคนไทยและคนบนโลกนี้ดีขึ้นรวมถึงจะเป็นสถาบันในการสร้างองค์ความรู้ผ่านกระบวนการทำวิจัยแล้วก็สร้างนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องเเฉพาะสังควมวิศวกรรมยุปัจจุบัน,นครับแล้วก็ผมมั่นใจอย่างยิ่งครับด้วยศักยภาพด้วยความมุ่งมั่นของบุลคลากรและอาจารย์ทั้งหมด ก็จะทําให้สถาบันแห่งนี้เป็นสถาบันหลักในการสร้างบัณฑิตแก่ภาบัตรและก็องค์ความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคิดว่าอนาคนะครับไอ้ภาบัตรองสามารถทํางานได้มากกว่าเดิมจะฟื้นฟูการรักษาไปถึงการส่งเสริมป้องกันซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่น่าจะทําให้เกิดวงกว้างมากขึ้นจากเดอะเบสไปถึงมดอะมอสต์มากขึ้น how you can reach rural districts, work closely with communities, so in effect you can co-create those local rehabilitation hubs that will support old people living in place. Thank you, thank you very much.